สวัสดีครับ วันนี้ทางชุมชนห้วยหีบนาสีนวลนะครับ พากันขึ้นไปตบทัดทรายนะครับ อยู่บริเวณทำเพิงนะครับทำเพิงทำพระ ทำเพิงนะครับ วันนี้มากันหลากหลายคน นะครับระยะทางห่างจากอ่างเสียงพลาไป ตะกิโลยังไงเบย3 กิโลน้องย่างขึ้นเนาะ3 กิโลนะครับ ย่างไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ การเสือแดงๆกับผู้ใหญ่เหมยนะครับ วันนี้พากันมาหลากหลายคนนะครับเป็น50คนละ50กว่าคน ทางห้วยหีบทางนาสินวันนำ โอ้ยเหิงจะขึ้นภูทะนิ่ง เมื่อยละ เฮ้ย ปีนี้ต้นทรายปีนี้ก็สดอันท้องล่อพี่ท้องล่อก็มานะครับ เพิ่นว่าท่ายแต่ยามเต้นหลายท่ายกูยามเอ็ดเวะแน่ว่ะ
แม่นนี่
นี่หาบได้เพิ่นหาบ
อยากเป็นคนดีแบบนี้ท้าย
ท้องล่อเอาเจ้าเอาเพิ่นมาหาบเพิ่นมานี่
ครับอันนั้นกับข้าวครับอันกับข้าวข้าวต้ม น้ำดื่ม นี่
โอ้
โชมักเชนนี่โชมักเชนใช่ปะ
โอ้ เฮ้ย ยายอ้งเป่าได้คาดขึ้น โอ้ย ไม่ เคยมาจากเธอ มาปีละเธอเหรอไม่เคยออกกำลังกาย โอ้คนมาตอนทัดทายปีนี้หลายครับ โอ้ถ้าแก่โน้ตนะครับ สุทธตันใหญ่เมย ที่ปรึกษาพิเศษเฮโน
เอาไหนรับปีกานี่ก็เงียบแล้ว
โอ้ยอยู่ครับบ้านเฮาก็ดี
มาได้กิโลนึงครับเพิ่นมาก่อนนั่งเช้าก่อน มาฮอดแล้วครับ เอาตอนนี้เพิ่นย่างต่อแล้ว มาแล้วครับ พระครูสังฆลักษณ์นะครับครับ ครูบาอันวัด ศรีกุไสนาสินนท์ โอ้ ปีนี้เพิ่นได้พระพุทธรูปมานำวะ เอาไว้แล้วเชิญครับพระพุทธรูปเนี่ย เอาไปไว้ทำพระนะครับพระพุทธรูปโอ้เฮสะท้อนสิชน กับครูบานม เอาพระพุทธรูปไปไว้ทำพระนะครับ โอ้คนหลายปีนี้หลาย
ครับ
เฮ้ยเพิ่นมาก่อนกับเศร้าก่อนเฮ้า
ไวทองไวทอง
ตอนนี้เอาพระพุทธรูปไปไว้ซะก่อนนะครับ ไว้อยู่ถ้ำพระ ตอนนี้ฮอดนะครับบริเวณ ถ้ำพระนะครับเอาพระมาไว้
โอ้ลุงนายเอ็ดปดมากวาดดูลุง
โอ้พระนะครับ
ลุงนาย เอานี่ไหมสะพายนี่
ปีเลิกขึ้นมากับพระมาไว้นะครับเลยไหลขึ้น
เอามาตับไม้มาเอ็ดปดกวาดซะก่อน
เดี๋ยวเขาอยู่ทึ่งก็ได้เด้ออยู่หันระวังนั้นล่ะ
คุณยายเลิศคนแต่งขันหานะครับจะเตรียมการไหว้พระนะครับ
ครับ ผมมากพก ตังหันบุญเรื่องสุขุเนาะ
อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ชาวบ้านนาสีโนนาดอยบ้านห้วยหีบทั้งสี่หมู่ มาสุมาคารวะ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าที่เจ้าทางลูกเทวดาที่รักษา บ้านเมืองอยู่ณสถานที่นี้ล่ะเพื่อมาขอฟ้าขอฝนฮอดฤดูกาลทำนาแล้ว ขอฟ้าขอฝนตกที่ต้องตามฤดูกาลเด้อบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขสาธุ มานำน้ำเด็ดอายุวนะสุขะพละฝนฟ้าตกที่ต้องตามฤดูกาลเด้อพละ
หลังจากไหว้พระแล้วก็เดินทางต่อนะครับไปหาทำไปทำเพิงเนาะ ไปทำเพิงต่อไป ครับผม อันนี้ทำพระนะครับ ไปทำเพิงเพื่อจะทำการตบธาตุทรายนะครับอยู่ทำ เพิง ไปต่อครับ ตอนนี้ ย่างมาฮอดนะครับ ฮอดบ่อนตบ ธาตุทรายแล้ว โอ้ มันเพื่อ ผู้ที่มากก่อนเพิ่นก็ ตบธาตุทรายก่อนทางนั้นเพิ่นตับตบธาตุทรายท้านะครับทำความสะอาดท้า โอ้ย โอ้แต่มันน้อยเขาขึ้นมาเฮาตาหึง พี่น้องนั่นน้อยนะสินน มาก่อนเขาเอ็ดก่อนแล้ว มาได้ บ่มีมองตบได้สุเจ้ามา โอ้นี่ เหตุการณ์ คุณพี่สีมาฮอดแต่หึงบะ
มาหอตะหึง
ฮะ โอ้ขนาดนั้นมาฮอดก้อนก็เอ็ดก้อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเอ็ดทำงามเด้อ
เป็นเรื่องงามมาเอ็ดละแม่ฝีมือ
โอ้คอยกัดคือเราละคอยก็มีเคยเอ็ด
ค่อยพาคนมาเอ็ดลูก
เออ <laughs> เออนะครับ พระเที่ยวขึ้นมาก็เอาไว้ตรงนี้ครับ แต่ก่อนบ่มีนะครับบ่มีพระ เอาพระมาไว้ตรงนี้ เอาสทสิชนเพิ่นเอามาไว้ตรงนี้พระนะครับมาไว้ให้ ได้กราบได้บูชาตอนมาพบพระใจนะครับ มานี่กันบ่อน พระสงฆ์นะครับมอง โอ้สวัสดีครับผู้ใหญ่ไพ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนาสินวล
มาถึงที่เลย
<laughs>
ทุกปีทุกปีต้องเจอ
มา เอายิ่งใหญ่ปีนี้ก็นี่อลังการคือเก่า ก็ตบท่าทรายปีนี้หมอเปิ้ลขึ้นมานำนะครับ ไม่เคยมาจากเธอเพราะจะมาเห็นจะมาเบิ่ง โอ้คุณเจดารัตเพิ่งก็มา เอา เบิ่งงามๆเปล่ามาแต่หึงได้4-5 ชั้นแล้วเพิ่น เด็ดยอดคักเลย
ภูธรสองมีม้าบ่วะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้พี่น้องมาก่อนพี่น้องเอ็ดเพื่อ
กูข้าวกูหามัน
มาเยอะมาเยอะ
โอ้เอ็ดเพื่อกิน
ตามหุ่งครับ
ตามมาห้องไป
ลาบหมู แกงเห็ดพอ
แกงเห็ดพอ
ทีมงานเลี้ยวทั้งหมดนี่ยังจมอยู่นี่ <laughs>
ไม่ได้จะเธอบอก
อันนี้อาหารเพศเนาะ
ค่ะ
โอ้
อันนี้คือแกงเห็ดเพนพร้อมทั้งจังหันนำ
ทั้ง
โอ้จะหันพร้อมเพนทำเอา
เขาดัก บ่แม่นพี่เหลือมันแก้วมันบาง
โอ้
เมื่อเอาแกเป็กจะหื่น
สวัสดีครับ เอาได้การ
นี่มันยกเข้าไปแล้วจะเล่นเข้าดังก้อน
ซอยเพิ่นได้การ
บาง
โอ้มาตั้งพีกับคุณนายแก้ว จักมาหุ่งเลยนี่ครับพี่จัก โอ้ย ครับครับครับนะมาเบิ่งทางพี่นะครับเขาเอ็ด ยอดเจดีย์นี่เอา ไม้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พาการเอ็ดไปแล้วยอดเจดีย์บ่เนี่ย เอ็ดยอดมันแล้ววะ ลักเผอเขาบอกลักเผอ ลักอันยอดเจดีย์นะเอ็ดดอกโบบ่ เออ ซอยเล็กซอยคน ซอยแมว ฮะโอ้มีแนวอยู่เอ้าครับครับเปิดผมปิดกล้องชวนจัง
มันไปตัดกกหาวมันมา
นะครับตอนนี้เตรียมลักเอ็ดยอดบัวนะครับ ลักจอมเจดีย์นะครับเป็นใบเสียบอยู่จอมเจดีย์จอมธาตุ จอมเจดีย์ทรายนะครับ เราวันนี้มาหลายกว่าคุปีมานี่ปีนี้ ปีนี้ไฟไหม้เนาะ ครับหลังจากเอ็ดกับข้าวเพลแล้วก็มาถวายเพลพระนะครับ พระมานำกันกับ หลายวัดนะครับวัดโพธิ์ศรีจันทร์วัดป่าห้วยหีบวัดศรีคูนไส้แล้วก็วัดห้วยไส้นะครับ มามื้อนี้นะครับ
สุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
พิธี ทางสงฆ์นะครับตอนนี้พิธีทางสงฆ์เป็น ละพาไหว้พระ นะครับ
อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามา สัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ตอนนี้งานกองทรายนะครับ แล้วพิธีสงฆ์แล้ว พากันมาฟ้อนอ้อมกองทรายนะครับ โอ้ คุณหมอเปียวเพิ่นพาฟ้อน โอ้ เอา ยายโอ่งฟ้อนเลยไหม เยาะไป เยาะไป นั่น นั่น ดีกรีมีพ่อบ่ <laughs> ถือมาน้อย ถือมาน้อย ปีนี้ถือมาน้อย ดีกรีมีพ่อ เอ้ย เอา ฟ้อน ฟ้อน ยายนมฟ้อน
เดี๋ยว
เอา ฟ้อน ฟ้อน ว่าเพิ่นติว่าดนตรีมีม่วน เพิ่นว่าเอาเปลี่ยนเพลงใหม่ก็ได้ เพิ่นว่า นั่น เพิ่นเปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว นะ เอา ต่อ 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 เอา โอ้ย ขึ้นเสียง เอาละ
เพิ่นมักทะเลปะนามา
เอ้ย เขาท่าเยอะเต้ย เอา นั่น เฮ้ย คักแท้ม่วนแท้ นั่น ทองหล่อ เอ็ดเป็นงาน เอ็ดได้จบเจอ วัดเอ็ดของพระเจ้าเปิ้ลจะเป็นนั่นน่ะ ไปอันนี้ เฮ้ย หัน เอา หมู่เปิ้นน่ะก็มา เอาด้วยกัน หนูนาคุณเนย โอ้ย เอา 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 ยายโอ่งเยอะเลยแม่
เยอะไม่ไหว มันเยอะไม่เป็น
เออ
เปิดห้องบ้านน่ะนะ คือโคตรจะบอกเก็บเปิด
โอ้ย
แบบหมด
โอ้โห มักนะ
โบราณสืบสานมานานปู่ตายายเฒ่า เสียงพิณเสียงแคนไม่เบา อีสานไม่เศร้าก็บ่มีเสียงแคน อีสานไม่เศร้าก็บ่มีเสียงแคน
เอาจัก 10 รอบ ห้าคนแล้วมีโต๊ะ ดนตรีนี่
มา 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 เฮ็ดจึงนี่ ไปเท้า เขาถ่ายรูปไหน
ไป ไป
โอ้ย
ฟ้อน ฟ้อนแม่
กายสามรอบเลย เพลง
เลย เลย
เลย ลืมว่าสามรอบ
โอ้ จะนับรอบแล้วเพลงนี้เป็นนะ
4 โมงแลง